การไม่รู้อริยสัจมืดยิ่งกว่าโลกันตริกะ ภิกขุทั้งหลายโลกันตริกะมีแต่ความทุกข์ มืดคลุ้มมัวเป็นหมอก สัตว์ในโลกันตริกะนั้นไม่ได้รับรัศมีพระจันทร์และพระอาทิตย์ซึ่งมีฤทธิ์มีอานุภาพมากอย่างนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญความมืดนั้นมากความมืดนั้นมากแท้ๆ ความมืดอย่างอื่นที่มากกว่าและน่ากลัวกว่าความมืดนี้มีอยู่หรือ ภิกขุทั้งหลายความมืดอย่างอื่นที่มากกว่าและน่ากลัวกว่าความมืดนี้มีอยู่ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญความมืดอย่างอื่นที่มากกว่าและน่ากลัวกว่าความมืดนี้เป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายก็สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งย่อมไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์ นี้ทุกขสมุทัย นี้ทุกขนิโรธ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นย่อมยินดีในสังขารทั้งหลายซึ่งเป็นไปเพื่อความเกิดความแก่ความตายความโศกความร่ำไร ความทุกข์ความโทมนัสและความคับแค้นใจ ครั้นยินดีแล้วย่อมปรุงแต่ง ครั้นปรุงแต่งแล้วย่อมตกไปสู่ความมืดคือความเกิดบ้างความแก่บ้างความตายบ้างความโศกบ้างความร่ำไรบ้าง ความทุกข์บ้าง ความโทมนัสและความคับแค้นใจบ้าง เรากล่าวว่าสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นย่อมไม่พ้นไปจากความเกิด ความแก่ ความตายความโศกความร่ำไร ความทุกข์ความโทมนัสและความคับแค้นใจ ย่อมไม่พ้นไปจากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายส่วนสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ นี้ทุกขสมุทัย นี้ทุกขนิโรธ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นย่อมไม่ยินดีในสังขารทั้งหลาย ซึ่งเป็นไปเพื่อความเกิด ความแก่ความตายความโศกความร่ำไร ความทุกข์ ความโทมนัสและความคับแค้นใจ ครั้นไม่ยินดีแล้วย่อมไม่ปรุงแต่ง ครั้นไม่ปรุงแต่งแล้วย่อมไม่ตกไปสู่ความมืด คือความเกิดบ้างความแก่บ้างความตายบ้างความโศกบ้างความร่ำไรบ้าง ความทุกข์บ้าง ความโทมนัสและความคับแค้นใจบ้าง เรากล่าวว่าสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นย่อมพ้นไปจากความเกิด ความแก่ ความตายความโศกความร่ำไร ความทุกข์ ความโทมนัสและความคับแค้นใจ ย่อมพ้นไปจากความทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย เพราะฉะนั้นแหละ เธอพึงกระทำความเพียร เพื่อรู้ตามความจริงว่า นี้ทุกข์ นี้ทุกขสมุทัย นี้ทุกขนิโรธ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา